สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งทิวาโพโสภา เป็นนักศึกษาอยู่โรงเรียนสาธิตละออุทิศ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 ห้องคุณครูเมพัฒนันเทพทองค่ะ มีอาจารย์นิเทศ อาจารย์ดรปุญญวี จิโรภาสวรพงศ์เป็นอาจารย์นิเทศค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่า การที่เราเป็นนักศึกษาฝึกสอน อยู่ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 ต้องทำอะไรกันบ้าง วันนี้เดี๋ยวพาไปติดตามกัน
และก็มาถึงความประทับใจที่มีต่อคุณครูพี่เลี้ยงนะคะ วันนี้นะคะขอมอบความประทับใจทุกสิ่งทุกอย่างให้กับครูพี่เลี้ยงเลยค่ะ เพราะว่าครูพี่เลี้ยงนะคะ อยู่กับเราตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่เราเดินเข้ามาในโรงเรียน ครูพี่เลี้ยงนะคะ มีความน่ารักเป็นกันเอง สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องทำตัวเหมือนเป็นพี่สาวเราคนนึงเลยค่ะทำให้เวลาเรามีปัญหาอะไรอยากปรึกษางานอะไร เราสามารถเข้าไปปรึกษาได้โดยที่ไม่ต้องเกรงกลัวอะไรเลยทำให้รู้สึกอยู่ด้วยแล้วสบายใจทำงานด้วยแล้วมีความสุข ประทับใจมากค่ะ
ยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้รับชมแล้วว่า การที่เป็นครูอยู่ชั้นอนุบาลปีที่ 3 เนี่ยต้องเหนื่อยมากแน่ๆเลย แต่ความจริงแล้วไม่เหนื่อยอย่างที่เห็นหรอกนะคะ มีความสุขมากอยู่ที่เราเข้าใจที่จะเรียนรู้ยอมรับ แล้วก็พร้อมที่จะทำมันอย่างเต็มที่ค่ะ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย